Star Wars Fate of the Old Republic เกมที่เหมือนกับภาพยนตร์ ในงาน The Game Award ในปี 2025 ได้เปิดตัว teaser trailer แรกของเกม Star Wars Fate of the Old Republic อย่างเป็นทางการ โดย Star Wars ในภาคนี้เนี่ยน่าจะเป็นเกมแบบเล่นคนเดียว ที่ขับเคลื่อนด้วยเนื้อเรื่องอย่างเข้มข้น ตัวเกมเนี่ยจะถูกพูดถึงการสืบทอดทางจิตวิญญาณของโคโต จะเป็นการพาผู้เล่นเข้าสู่กาแล็กซีในยุคที่กำลังเผชิญการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ ผู้เล่นเนี่ยจะได้สวมบทบาทเป็นผู้ครอบครองพลังของ The Force ในช่วงเวลาสำคัญของเรื่องราว และเป็นจุดสิ้นสุดจักรวรรดิโบราณ ท่ามกลางการวุ่นวายทางการเมืองและจิตวิญญาณ ภารกิจของผู้เล่นเนี่ยจะไม่มีการกำหนด และจะมีเนื้อเรื่องน่าจะเป็นแบบเส้นตรง และจะเป็นการเลือกขึ้นอยู่กับตัวเรา และตามการบอกเล่าของนักพัฒนาเนี่ยว่าเกมนี้เนี่ยจะมีเป้าหมายเพื่อสำรวจแก่นแท้ของประสบการณ์ Star Wars อย่างลึกซึ้งและมีการดึงเอาเทคโนโลยีล่าสุด และการสร้างเรื่องราวที่มีความท้าทายทางความคิด ผู้เล่นเนี่ยจะได้ออกเดินทางบนเส้นทางเฉพาะ ระหว่างแสงสว่างกับความมืดในโลกที่ผู้เล่นเนี่ยต้องเลือกมัน อาจจะเปลี่ยนเส้นทางและประวัติศาสตร์ของกาแล็กซี่เนี่ยไปตลอดกาลเลย พร้อมกับระบบการตัดสินใจที่ดูแล้วเนี่ยน่าจะส่งผลต่อเส้นเรื่อง โดยทาง Official ของ Star Wars ได้ปล่อย teaser สั้นๆ เพียงแค่ 1 นาทีครึ่ง เราจะเห็นผู้หญิงเนี่ยที่ขับยานลำหนึ่งลงมายันดาวที่คล้ายกับโลก สภาพอากาศที่ดูแล้วอึมครึมและมีฝนตก โดยผู้หญิงคนนั้นเนี่ยก็ได้มุ่งหน้าไปที่ซากยานเก่าลำหนึ่ง เจอกลุ่มควันและภาพเงาที่มีลักษณะคล้ายกับเอเลี่ยน และปิดจบด้วยตาสีฟ้าของเธอและดูเหมือนว่าเธอนั้นจะชักดาบเลเซอร์ออกมา ซึ่งเรานั้นก็ยังไม่รู้ว่าผู้หญิงคนนั้นนั้นคือใครกัน ชาแท้ชาดีต้อง TTT ชาสำหรับคนรักสุขภาพ ความหวานจากธรรมชาติของหญ้าหวาน ไม่มีน้ำตาลแน่นอน TTT มีชาให้เลือกมากมาย ไม่ว่าจะเป็นชาเลมอนน้ำผึ้ง ชาบ๊วย ชาแอปเปิลบอกได้เลยว่าดื่มแล้วสดชื่น แบบ healthy แน่นอน และเมนูเด็ดก็คือชานมขิง ช่วยบรรเทาอาการหวัด ลดไขมัน ลดน้ำตาลในเลือด แก้ท้องอืด สั่งได้ทั้งแบบร้อนและเย็น สามารถสั่งผ่าน Grab Line Man Robinhood Shopee Food ชาแท้ชาดีต้อง TTT สำหรับรายละเอียดในภาคนี้เนี่ยทางทีมงานเนี่ยก็ได้เก็บเป็นความลับ บอกใบ้ให้พวกเรานั้นได้รู้ว่าน่าจะเป็นเรื่องราวที่ดูแล้วสดไหม เน้นไปที่การตัดสินใจหรือว่าการเลือก choice ของผู้เล่นเหมือนเคย ดักลาสไลลี่รองประธานและผู้จัดการทั่วไปของ Lucasfilm Games ได้กล่าวไว้ว่ายุคจักรวรรดิเก่าเนี่ยเป็นช่วงเวลาที่สำคัญมากๆ และแฟนๆ Star Wars เนี่ยก็รักและคลั่งไคล้กันสุดๆ พวกเรานั้นตื่นเต้นมากที่จะได้เล่าเรื่องราวใหม่ๆ ที่ไม่เคยมีใครเห็นมาก่อนใน Star Wars Fate of the Old Republic ทีม Arcanaut ผู้สร้างเองก็อินกับจักรวาลนี้ไม่แพ้กัน แถมเรื่องราวและแผนที่พวกเขาได้คิดไว้เนี่ยก็ดูแล้วน่าสนใจมากๆ เราเชื่อว่าแฟนๆ น่าจะสนุกและหลงรักจักรวาลนี้แน่นอน และเขาเนี่ยแทบจะรอไม่ไหวแล้วที่จะต้องเผยรายละเอียดให้ทุกคนได้รับรู้ และนี่ก็เป็นอีกครั้งในรอบหลายปีที่เคซี่ฮัสซันกลับมาทำเกมแนว RPG หลังจากที่เป็นผู้สร้างซีรีส์ Mass Effect ทั้ง 3 ภาค และอดีตผู้จัดการสตูดิโออย่าง BioWare ที่ลาออกในปี 2020 ก็ได้กลับมากับการเปิดจักรวาลครั้งใหม่ในครั้งนี้ ที่เป็นเจ้าของเกมในตำนานอย่าง Star Wars Knights of the Old Republic อันโด่งดังของ BioWare ในอดีตนั่นเอง ที่สำคัญคือยังมีแฟนๆ Star Wars ในบางส่วนเนี่ยถึงกับพูดว่าเออขอไม่คาดหวังอะไรแล้วกัน รอตัวเกมเนี่ยพัฒนาต่อไปยาวๆ ขอแค่อย่าเทกันระหว่างพัฒนาก็พออย่างใน Star Wars Eclipse ที่ประกาศเปิดตัวใน Game Award ในปี 2021 จนถึงตอนนี้เนี่ยก็ไม่ได้มีข่าวข่าวหรือว่ามีการเปิดให้เล่นเลย ยังคงอยู่ในระหว่างการพัฒนาไม่รู้ว่าหายไปแล้วหรือว่ายังพัฒนากันอยู่ คาดว่าเกมนี้เนี่ยน่าจะยังไม่เปิดตัวจนกว่าจะถึงเวลาในปี 2027 เลย และตัวทีเซอร์ที่เพิ่งเปิดตัวมาเนี่ยก็เหมือนเป็นการสร้างกระแสให้กับงานอีเวนต์นั่นเอง ดึงดูดคนให้ตื่นเต้นและน่าสนใจ เพื่อหาผู้พัฒนาเก่งๆเนี่ยมาร่วมกันทำงาน และหาผู้ถือหุ้นและนักลงทุนเนี่ยเพื่อให้มา support เกมเกมนี้ จึงเหมือนเป็นแค่ความ hype และเป็นการตลาดภายในของพวกเขานั่นเอง แม้ว่าวันวางจำหน่ายเนี่ยจะยังไม่ได้ประกาศออกมาอย่างเป็นทางการ แต่ทางเคซี่ฮัสสันเนี่ยออกมายืนยันเองว่าเกมนี้เนี่ยเราเนี่ยน่าจะได้เล่นก่อนปี 2030 แน่นอน สิ่งที่แฟนๆทำได้ในตอนนี้เนี่ยก็คือการตั้งหน้าตั้งตารอกันต่อไป กับเกมที่มีชื่อว่า Star Wars Fate of the Old Republic